ฉันเนืมันไม่ไดีตรงไหนเธอถึงหายจากกันแบหบนึ่งที่เธอเคยบอกฉันแต่วันนั้นก็ยังไม่อ่านนานป่านี้เธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่าเธอบอกไป สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่าต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่ก็ใจเลยสับครั้งไอ้ที่เขาเธอฉันนั้นก็ทำก็ oh. ่ทำและไม่เคยสมหวัง oh. เรื่องเป็นเพราะพื้นดวงเปล่า oh. หรือเป็นที่ราศีของดวงดาว เลยทำให้ฉันต้องเหงายางนี้อยู่ใช่ไหมก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยแลแลกความเาหงาือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจามคนสอดอยู่ใช่ไหม หรือเป็นพอเรือทุกมีหรือเปล่าต้องเป็นเบอร์โทรักทีหรือเปล่าขอแค่ให้ฉันมีคนมารักในในไม่ไม่สอดอีกแล้วได้เปล่าขอถามได้ไหมผิดอะไรเธอถึงไม่ต้องการ and the day can walk to the kitchen bar nobody the blow so about as a take a cloud and roll it down ต้องมีอะไรที่พาตรงไหนไม่ก็ได้เลยแต่ครั้งไอที่เขาทำฉันนั่นก็ถามแต่ามแล้วไม่เคยสมหวังเรือเป็นพ่อพื้นดวงเปล่าหรืะเป็นที่ราศีของดวงดาว เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาหรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเงืนประจําคนสอดอยู่ใช่ไหมหรือเป็นพอรืกคุ้บีหรือเปล่าต้องเป็นเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า กอแค่ okay, ให้ฉันมีคนมารักไงม่ได้ไหมไม่สดอีกแล้วได้เปล่าเมื่อได้รักก็ให้เข้าไปแต่สุดท้ายไม่เคยได้กลับมารอต่อไปก็เปลืองเวลาต้องเสียน้ำตาไม่เคยได้ใจดใีพอไม่พอใจ จะเอาอะไรเธอก็ว่ามาบอกมาเนะ่ที่เธอต้องการเธอชอบคนแบบไหนต้องมีอะไรที่เาดต้องไาไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ีเขาเธอฉันนั้นก็ทมก็ถทม,ถมแล้วไม่เคยสมหวังเกอดเป็นภาพพื้นดวงเปลา่า แระเป็นทีร่ราศีของดวงดาวเลยทำให้ฉันต้องเหงายางนี้อยู่ใช่ไหมก็แค่ต้องการให้ใครมาคอชยช่วยดและก่าเหงาหรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเนินประาำคนสอดอยู่ใช่ไหมหรือเป็นพอเรื่องกบมีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า ขอแค่ให้ฉันมีคนมารักใหม่ได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า